โรงเรียนบ้านหนองหัวแรด เป็นสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ผ่านการประเมินรับรองเป็นโรงเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษา เมื่อปี พ.ศ. 2540 ผ่านการประเมินรับรองเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนดีใกล้บ้าน หรือโรงเรียนในฝันรุ่นที่ 2 เมื่อปี พ.ศ. 2554 และผ่านการประเมินสมศ.รอบที่ 3 เมื่อปี พ.ศ. 2556 โดยเริ่มก่อตั้งโรงเรียนเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2482 เดิมชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลสารภี 3 และเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2512 ได้ย้ายมาตั้งโรงเรียนอยู่ณที่ตั้งปัจจุบันนี้ คือเลขที่ 138 หมู่ที่ 2 ตำบลแหลมทอง อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันโรงเรียนบ้านหนองหัวแรดเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ให้บริการนักเรียนในเขตบริการจำนวน 2 ตำบล คือ ตำบลแหลมทอง และตำบลหนองหัวแรด รวม 9 หมู่บ้าน ในปีการศึกษา 2557 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 725 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 33 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คือนายเสรีเจริญกลาง และรองผู้อำนวยการโรงเรียน คือนายมนชัยเยื่องกลาง กิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านหนองหัวแรด มุ่งเน้นฝึกระเบียบวินัย และความรับผิดชอบพื้นฐานให้กับนักเรียน โดยบูรณาการการจัดกิจกรรม 5 ห้องชีวิต เนรมิตนิสัย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักความดีสากล 5 ประการ และวิถีลูกเสือ เพื่อฝึกระเบียบวินัยของนักเรียน โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้รับผิดชอบทำความสะอาดห้องเรียน และเขตรับผิดชอบในช่วงเช้าก่อนทำกิจกรรมหน้าเสาธง และในช่วงเวลาทำกิจกรรมหน้าเสาธง ก็จะเสริมกิจกรรมการแบ่งบุญ เพื่อฝึกสมาธิก่อนเข้าเรียนในภาคเช้า
แสดขาวเราเกรียงไกร เกียรติวินัยระบือลือเรื่อง เห็นประจักษ์เสริมหลักปัญญาประเทือง น้ำกระเดื่องสมเป็นสถานศึกษา น้องหัวแรก เปรียบประดุจ ทำของคุณพุทธศาสนา ช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้แกร่งกล้า มีจัญญาสรรสร้างอุดมการณ์
กิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน เพื่อเตรียมเข้าสู่ระดับชั้นเรียนประถมศึกษา ส่วนชั้นประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนมีนโยบายมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะพื้นฐานในการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ลายมือสวย โดยครูที่ปรึกษาประจำชั้น และครูผู้สอนแต่ละกลุ่มสาระ คอยดูแลให้คำแนะนำเพื่อซ่อมเสริมทักษะของนักเรียนแต่ละคน ส่วนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในการปฏิบัติงาน การใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ การนำเสนองานในรูปแบบต่างๆ และการอยู่ร่วมกันในสังคม ทั้งนี้เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ในระดับชั้นเรียนที่สูงขึ้นไปในอนาคต ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมสอนเสริมในช่วงบ่าย ได้แก่ การสอนซ่อมเสริมทักษะการอ่าน การเขียน และคิดคำนวณ ในชั่วโมงสอนซ่อมเสริมและแนะแนว กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมคณะสี กิจกรรมเต้นแอโรบิก กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ ในด้านการมีส่วนร่วมกับชุมชน นักเรียนระดับชั้นป.5 ถึงป.6 มีกิจกรรมการเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ร่วมกับวัดบ้านหนองหัวแรดเป็นประจำทุกปี การเข้าร่วมในโครงการแดกับสถานีตำรวจ การร่วมกิจกรรมกับชุมชนในงานประเพณีต่างๆ การนำนักเรียนวงดนตรีไทย วงโปงลาง เข้าร่วมในงานพิธี และเทศกาลวันสำคัญต่างๆของชุมชนอีกด้วย ด้วยวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพทั้งทางด้านความรู้และคุณธรรม ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า เรียนดี วินัยเด่น เน้นคุณธรรม ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนนำความรู้ไปเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อ และเติบโตเป็นเยาวชนที่ดีของสังคมต่อไป
แสดเขาเราเกรียงไกร เกียรติวินัยระปือลือเลือง เห็นประจักษ์เสริมหลักปัญญาประเทือง น้ำกระเดื่องสมเป็นสถานศึกษา น้องหัวแรก เปรียบประดุจ ธรรมของคุณพุทธศาสนา ช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้แกร่งกล้า มีจัญญาสรรสร้างอุดมการณ์ รักเรารู้รักในหมู่เพื่อน ไม่บิดเบือนมุ่งมั่นทำดี เพื่อเชิดชูโรงเรียนให้สมศักดิ์ศรี เราน้องพี่สามัคคีมีวินัย เราน้องพี่สามัคคีมีวินัย น้องหัวแรก เปรียบประดุจ ธรรมของคุณพุทธศาสนา ช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้แกร่งกล้า มีจัญญาสรรสร้างอุดมการณ์ รักเรารู้รักในหมู่เพื่อน ไม่บิดเบือนมุ่งมั่นทำดี เพื่อเชิดชูโรงเรียนให้สมศักดิ์ศรี เราน้องพี่สามัคคีมีวินัย เราน้องพี่สามัคคีมีวินัย